ท่าน Diamond Star แล้วก็ผู้นำ1 ล้านของดราก้อน369ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประชุม OPP ในวันเสาร์นะคะ ที่บริษัทของเราที่สำนักงานใหญ่นะคะ ทุกวันไม่ทุกวันเสาร์เนาะ ทุกวันเสาร์ไว้ก่อนแล้วกันเนาะเผื่อว่าเสาร์ไหนเป็นของเรา เปิดเลยค่ะพี่พอปิดแล้วพูดไม่ออกเลย เกี่ยวไหมตื่นเต้นค่ะจริงๆ
คนส่วนน้อยตื่นเต้นแต่ผีไม่ตื่นเต้น
ค่ะ
คนส่วนน้อยก็ตื่นเต้นนะคะ เขาบอกว่าคนน้อยมันตื่นเต้น
ใช่คนน้อยมันตื่นเต้นอะพูดไม่ถูกแต่ถ้าคนเยอะไม่กลัวเลย
คนเห็นทั้งโลกไม่กลัว
ไม่กลัวค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่งาน OPP นะคะ ใครคนใหม่บ้างคะวันนี้ มีใครมาใหม่บ้าง โอ้ยข้างหลังอ่ะ เก่ามาจากไหนไม่รู้ แต่ก็ยังเก่าอยู่ที่นี่อยู่ มีหนึ่งคนใช่ไหมคะ ไม่ที่ถามไม่ใช่เลยหรอก เราจะได้มีรางวัลให้เนาะสำหรับคนที่สองคนทำไมเห็นคนเดียวอ่ะ อ๋อเดี๋ยวขึ้นมานะคะค่ะเชิญนะคะอย่าหนีกลับก่อนนะ อย่าหนีกลับก่อนนะบอกไว้ก่อน ขอตบมือให้คนใหม่ด้วยค่ะต้อนรับคนใหม่นะคะวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว Perfect Life นะคะ เราไม่มีพิธีรีตองค่ะ แต่เรามีแต่สิ่งดีๆมอบให้นะคะ ที่มากันในวันนี้ ค่ะ อันนี้ก็คือจบไปแล้วนะคะ โครงการบูรณะปฏิสังขรณ์พ่อปู่แม่ย่าของเราที่อยู่ด้านล่าง เชิญค่ะ ค่ะ อาคารสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ บริษัท Perfect Life Network นะคะ อาคารหลังนี้ท่านประธานท่านซื้อด้วยเงินสดมูลค่า 30 ล้านบาทนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าบริษัทเราไม่ย้ายหนีไปไหนแน่นอนนะคะ ไม่ใช่ปิด มาวันนี้พรุ่งนี้ปิดไม่ใช่นะคะ เราไม่ใช่บริษัทห้องแถว เราเป็นบริษัทที่มีความมั่นคงนะคะ เพราะว่าไม่ใช่มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ ในเครือของ Perfect Life ยังมีอีกหลายกิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รีสอร์ทนะคะบ้านสวนพิพิบูลภักดี แล้วก็เมืองพลอยพิพิบูลภักดีรวมไปถึงนะคะ ล่าสุดเลยก็คือทาราจันรีสอร์ทแอนด์โฮมสเตย์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นธุรกิจในเครือของ Perfect Life นะคะ เราเรียกว่า Perfect Land นะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็คือโฉมหน้าของท่านประธานรัฐวิทย์พิพิบูลภักดีของเรานะคะ คนใหม่อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ ยังไม่เคยเห็นตัวจริงท่านนะคะ ท่านเป็นคนน่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรนะ มีความ ยุติธรรมแล้วก็รักแล้วก็อ่อนน้อมด้วยนะคะ เป็นถึงประธานบริษัทแต่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับ ครอบครัว Perfect Life มากๆกับสมาชิกมากๆเลยนะคะท่านเป็นคนน่ารักมากแล้วก็นี่ก็คือรางวัลการันตีความสำเร็จของบริษัท Perfect Life แล้วก็รวมไปถึงรางวัลการันตีความสำเร็จของท่านประธานณัฐวิทย์พิพิบูลภักดีด้วยนะคะ ในการบริหารงานอย่างมีความยุติธรรมตามหลักธรรมาภิบาลนะคะ ทุกอย่างตรวจสอบได้หมดเลย ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าทำไมเราเรียกว่าครอบครัว Perfect Life ครอบครัวดราก้อน369ของเราเราเป็นกลุ่มดราก้อน369ของเรานะคะแล้วก็ ธุรกิจ Perfect Life ท่านประธานท่านบอกแล้วว่าเหมือนเปรียบเสมือนบ้านอีกหนึ่งหลังนะคะที่จะนำพาความสำเร็จความหวังของทุกคนให้ประสบความสำเร็จให้ไปสู่เป้าหมายได้นะคะเพราะว่าท่านก็มีแผนการตลาดแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาให้พวกเราได้นำไปเสนอได้นำไปขายแล้วก็ไปใช้นะคะเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ โดยปณิธานของท่านนะคะเชื่อรักศรัทธาแล้วก็สำเร็จนะคะ นี้ก็จะเป็นผัง นะคะผังบอร์ดของบอร์ดบริหารของเรานะคะนำโดยท่านประธานรัชวิทย์พิธิบูลภักดีนะคะแล้วก็รองมาก็คือคุณวรพัฒน์รัตนพันธ์นะคะหรือว่าอาจารย์ไก่ก็คือผู้จัดการทั่วไปนะคะหรือว่าท่าน GM ที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะไม่ว่าจะเป็นงาน To Be Bright Star นะคะงานเวทีเกียรติยศเนี่ยท่านก็จะเป็นคนจัดการและรวมไปถึงนะคะการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะงานสัมมนาแล้วก็งานอบรมเนี่ยท่านก็จะเป็นคนดูแลนะคะอยู่เบื้องหลังในการจัดงานทั้งหมดนะคะ ท่านต่อมาก็คือ ที่เราจะต้องทราบไว้นะคะก็คือคุณนันทิยาจันทราสุขนะคะหรือว่าคุณยุ้ยรองผู้จัดการทั่วไปนะคะตรงนี้ รีบตาม ยังไม่จบเมื่อกี้หนุ่มหล่อก็คือคุณโอ๊ตอยู่ด้านล่างนะคะแล้วก็จะเป็นน้องสาวท่านประธานคนสวยๆนะคะคุณพิชานันท์พิพิบูลภักดีนะคะหรือว่าคุณซีนะคะจะเป็นรองผู้จัดการฝ่ายบริการสมาชิกที่อยู่ดูแลสมาชิกอยู่ด้านล่างที่สำนักงานใหญ่ของเรานะคะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีความภาคภูมิใจของดราก้อน369ของเราก็คือเรามีกรรมการที่ปรึกษานะคะอยู่ในคณะ อยู่ในบอร์ดบริหารนะคะมี3ท่านด้วยกันนะคะท่านแรกก็คือท่าน Diamond Star ท่านอาจารย์ฤทธิ์มงคลวัฒนากิตินาถนะคะแล้วก็ท่าน Emerald Star คุณสัตววีธีรนนทพัฒน์นะคะและยังมีหนึ่งท่านที่เป็นพันธมิตรของดราก้อน369ของเราก็คือท่าน Emerald Star ท่านอาจารย์วันเพ็ญศรีสุวรรณนะคะเจ้าของคลังสินค้าจังหวัดชัยนาทนะคะ ค่ะแล้วก็สมาชิกของ ครอบครัว Perfect Life ของเรานะคะทั่วประเทศนะคะตอนนี้มากกว่า 300,000 รหัสแล้วนะคะแล้วก็ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งเกียรติยศเนี่ยก็1,000 กว่ารหัสแล้วและรวมไปถึงนะคะเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราดราก้อน369นะคะปีนี้ ผู้ที่จะขึ้นรับเสื้อสูทนะคะในเวทีเกียรติยศงาน To Be Bright Star ที่จะถึงในวันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะคะที่หอประชุมมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะก็ 72 รหัสนะคะที่เราจะขึ้นไปรับเสื้อสูทกัน อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของเขาเรียกว่ามนุษย์เงินล้านนะคะแต่สีทองกับมนุษย์เงินล้านแล้วก็ อยู่ข้างล่างเราไปดูได้นะคะแล้วก็วันงานเราก็จะเจอทุกคนนะคะ อันนี้จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ของเราก็จะมีทั้งผลิตภัณฑ์ที่ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพนะคะผลิตภัณฑ์ทางด้านความงามผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือนรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ภาคการเกษตรนะคะที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะคือปลอดภัยกับเกษตรกรและก็ผู้บริโภคด้วยนะคะไม่เป็นพิษกับสิ่งแวดล้อม อันนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะรางวัลการันตีความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นรางวัล Top Brand Award นะคะก็ผลิตภัณฑ์เบต้ากลูแคนของเราก็ได้รับรางวัล Top Brand Award มาแล้วก็รางวัลสุพรรณหงส์นะคะรางวัลกินรีทองนะคะอยากรู้ว่ามีรางวัลอะไรบ้างนะคะข้างล่างเราดูได้เลยก็จะมีรายละเอียดรางวัลต่างๆการันตีความสำเร็จของบริษัทรวมไปถึงรางวัลCEO ยอดเยี่ยมทั้งหมดแล้วก็ล่าสุดเลยที่ท่านประธานท่านได้รับมานะคะรางวัลจากโครงการโหวตอวอร์ดนะคะ ค่ะ และในถึงบริษัทของเราจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะคุณคุมไปไว้ๆนะคุณพูดไม่ทันเลยนะคะก็ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะตั้งแต่วันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2555 นะคะอันนี้ทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะว่าของเราเนี่ยไม่มีอะไรผิดกฎหมายเลยนะคะไม่งั้นไม่อยู่มาถึง 8 ปีแล้วก็ย่างก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 นะคะเขาเรียกว่า 8 ปีทองของเราแล้วก็ในทุกๆวันที่ 8 ของทุกๆเดือนนะคะให้จับตาดูให้ดีว่าเราจะมีโปรโมชั่นดีๆอะไรออกมาให้กับสมาชิกนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าโปรโมชั่น 8 ปีทองจะเริ่มตั้งแต่ 10 นาฬิกาไปจนถึง 19 นาฬิกาของวันที่ 8 วันเดียวเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ประจำบริษัทของเรานะคะสีเขียวหมายถึงความสดชื่นสบายตาอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคนก็ทราบนะคะแล้วก็สีเขียวแก่ด้านหลังนะคะจะหมายถึงว่าการทำงานที่เข้มข้นแล้วก็แน่วแน่นะคะรวมไปถึงสีเขียวด้านหน้าคือความโปร่งใสยุติธรรมนะคะอันนี้ก็บอกว่าท่านประธานเราเนี่ยมีความบริหารงานโดยหลักธรรมาภิบาลคือมีความโปร่งใสนะคะตรวจสอบได้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็กราฟแท่งสีขาวก็คือหมายถึงแสดงความเจริญเติบโตก้าวหน้ามั่นคงนะคะ ค่ะและพันธกิจสำคัญของครอบครัว Perfect Life ของเรานะคะ เมื่อเราย่างก้าวเข้ามาสู่การเป็นครอบครัว Perfect Life นะคะเราก็จะมีสุขภาพกายดีสุขภาพใจดีแล้วก็มีความมั่นคงทางรายได้ด้วยผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมใหม่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเดี๋ยวฟังไม่ทันกันนะคะก็คือจะตอบสนองต่อสุขภาพดูแลสุขภาพให้แข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็รวมไปถึง การมาเป็นสมาชิกครอบครัว Perfect Life เราก็จะมีรวมถึงทั้งแผนการตลาดก็คือเราจะมีความมั่นคงทางรายได้เกิดขึ้นและรวมไปถึงการจัดสัมมนาต่างๆเพื่อดึงศักยภาพของผู้นำออกมาก็จะมีคอร์สอบรมนะคะไม่ว่าจะเป็น Unity Course ที่จะจัดขึ้นที่ หลักสูตรที่1นะคะรวมทีมรวมใจก็คือที่นครนายกวันที่เท่าไหร่นะคะที่พระดา
วันที่ 8
วันที่ 8 ถึงที่ 9 ที่นครนายกนะคะ แล้วก็จะมีหลักสูตรที่2นะคะ Empowerment Course แล้วก็หลักสูตรที่3 Leadership Course นะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักสูตรสำหรับผู้นำที่ต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจ Perfect Life นะคะเพราะว่าการจัดอบรมที่บริษัทจัดขึ้นมาเนี่ยเราจะรวมทุกภาค ทุกจังหวัดเลยนะคะที่สมัครใจเข้ามาอบรมร่วมกันนะคะเราก็จะได้รู้จักเพื่อนครอบครัว Perfect Life หลายๆท่านนะคะแล้วก็ ทำความรู้จักกันไปเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเวลาเราไปทำงานต่างจังหวัดหรือไปอะไรหรือว่ามีลูกค้าเราที่อยู่ จังหวัดนั้นๆเราก็สามารถสมัครได้นะคะ อันนี้ก็คือตามสโลแกนนะคะความสำเร็จของท่านเราพร้อมดูแลค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมีการเรียนรู้นะคะทั้งในส่วนของการเจาะลึกผลิตภัณฑ์แล้วก็มีการแบ่งปันประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์จากตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะวันนี้คนใหม่ก็จะได้เห็นนะคะว่าเขากินแล้วดีจริงหรือเปล่าวันนี้ก็ได้มาฟังนะคะโชคดีมากๆเลยแล้วก็จะมีในส่วนของแผนรายได้ด้วยนะคะมาเรียนรู้เรื่องแผนรายได้กันว่าเราจะมีรายได้มาจากจุดไหนบ้างแล้วเราจะเกิดความมั่นคงของรายได้เราต้องทำยังไงบ้างนะคะแล้วก็จะมีการมาเปิดใจเกี่ยวกับการเข้าร่วมธุรกิจ Perfect Life ด้วยและรวมไปถึง การสร้างแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจนะคะวันนี้มีแต่หัวข้อดีๆเลยแล้วโชคดีที่คนใหม่ได้เข้ามาในวันนี้นะคะค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ วันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะจากกรรมการที่ปรึกษาบริษัท Perfect Life Network นะคะที่จะมาเป็นวิทยากรในการสอนผลิตภัณฑ์ให้พวกเราได้ทราบกันนะคะแล้วก็ ท่านก็ยังมีธุรกิจ ครอบครัวอยู่แล้วนะคะเกี่ยวกับเชียงกงนะคะธุรกิจขายอะไรสินค้ามือสองนะคะแต่ ด้วยความที่ว่า ถูกใจผลิตภัณฑ์ของบริษัท Perfect Life นะคะเพราะตอบโจทย์สุขภาพนะคะท่านก็เลยหลงใหลที่จะเข้ามานะคะเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษาแล้วก็ทำธุรกิจเป็นอีกหนึ่งกระเป๋านะคะ เพิ่มเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าเป็นรายได้อีกหนึ่งทางนะคะค่ะขอ ค่ะก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านเอเมอรัลด์สตาร์คุณสัตวีธีรนนท์กรรมการที่ปรึกษาบริษัท Perfect Life Network ค่ะ
เรานั้นเรา